สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาแนะนำโครงการ Signature เพชรเกษม หกสิบเก้า นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่มีความโดดเด่นในเรื่องของทำเล เนื่องจากว่าติดกับถนนเพชรเกษม หกสิบเก้า ค่ะ และห่างจากถนนเพชรเกษมมาแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ในโครงการเนี่ยก็จะมีพร้อมทั้งระบบรักษาความปลอดภัยนะคะสวนหย่อมนะคะ ที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะพักผ่อนหย่อนใจได้ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะพาชมบ้านหลังนี้กันนะคะ ซึ่งเป็นบ้านหลังที่มีการตกแต่งนะคะ ทาสีแล้วก็เปลี่ยนประตูใหม่แล้วนะคะ ตรงด้านหน้าก็จะมีการต่อเติมเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะในส่วนของบ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่อยู่ที่ สิบเจ็ด ตารางวา ร้อยสามสิบสาม ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องโถงนะคะ ตรงโซนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดีไซน์ให้เป็นห้องครัวก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราดูหลังบ้านกันเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะมีการต่อเติมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการทำพื้นที่สระน้ำนั่นเองนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นสองต่อกันเลยค่ะ ตรงโซนบันไดนี้นะคะก็จะมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกให้กับทางลูกค้าด้วยนะคะ ก็เป็นดีไซน์น่ารักน่ารักนะคะ ในส่วนของชั้นสองจะเห็นว่ามีทั้งหมดสามห้องด้วยกันเรามาดูห้องแรกกันเลยค่ะ ห้องแรกนะคะเป็นห้องนอนเล็ก ซึ่งหน้าต่างเนี่ยก็จะหันไปทางหลังบ้านนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าจะมีโซนเล็กๆให้เราเนี่ยไว้สำหรับจัดสวนหรือว่าทำเป็นพื้นที่นั่งเล็กๆได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปค่ะ ออกจากห้องนี้ไปด้านซ้ายก็จะเป็นห้องน้ำรวมนั่นเองนะคะ ห้องน้ำก็มีความกว้างนะคะ พอที่จะทำให้เราไม่อึดอัดเนาะ แล้วก็มีเรื่องของหน้าต่างนะคะที่รับแสงธรรมชาติเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันค่ะ ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างนะคะหันไปทางด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงแล้วห้องนอนเล็กเนี่ยเราสามารถที่จะแบบดีไซน์ให้เป็นห้องพักก็ได้นะ ถ้าเกิดไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้เป็นห้องนอนนะคะ หรือจะเป็นห้องทำงานก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นสามกันค่ะ ที่ชั้นสามก็จะมีการดีไซน์ห้องนอนแบบเพนท์เฮาส์นะคะ ก็คือมีการเชื่อมต่อกับชั้นสองอย่างไร้ขีดจำกัดนะคะ ก็จะมีระเบียงหน้าห้องที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็สามารถออกไปชมทัศนียภาพนะคะ ข้างนอกได้จะเห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยติดกับถนนเมนซึ่งกว้างถึง แปด เมตรด้วยกันนะคะ คราวนี้ตรงโซนนี้นะคะ เราสามารถดีไซน์เป็น walk-in closet ได้เนาะ อ่ะค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่หันไปทางด้านหลังบ้านนั่นเอง มาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นห้องนอนใหญ่ที่มีความกว้างขวางมากเลยนะคะ หากท่านใดสนใจห้องนี้นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยก็สามารถโทรเข้ามานัดชมกับเจนนี่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หก ค่ะ